ที่นี่มีสลิง
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้ ได้ปืนแล้ว
พบศัตรูแล้ว
ฉันสร้างไฟสัญญาณเซ็นเซอร์แล้ว
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ฉันสร้างดาบของราชันแล้ว
Team Wipeout.
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ฉันสร้างไฟสัญญาณเซ็นเซอร์แล้ว
กำลังยึดคลังแสง
Triple kill. Quadra kill.
Team Wipeout.
Unstoppable.
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
ดูดาวอยู่
Rampage.
Team Wipeout.
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
ขอของหน่อย
Wipeout. Team Wipeout.
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
ฉันสร้างดาบของราชันแล้ว
Team Wipeout.